อะไรนะ
อ่ะอัดละ
โอเค อันนี้คืออันเสริมนะทุกคนตอนผมเปิดเนาะ โอเค อันดับแรกเราก็ต้องเลื่อนขึ้นมา ข้างในก็จะมีตัวลูกเนาะ ปกติไปดูคลิปอื่นเขาจะมีการ์ดใช่ไหม แต่ตอนแรกผมเปิดมาเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวอันนี้ลูกค่อยรีวิวที่หลัง อันเนี้ยกล่องอะ ผมทำไอ้เนี่ยแตกใช่ไหม แล้วข้างล่างมันออกมา ผมก็เลยเพิ่งรู้ว่ามันเปิดได้ทุกคน นี่คือการ์ด นี่การ์ด แล้วก็ข้างหลังก็เป็นของแกน แล้วก็มีไลน์กับไอจี
แล้วตรงข้างในอีกข้างในมันมีอีก
โอเค ต่อไป ก็อันนี้ก็จะเป็นสูตร ซึ่งผมไม่ค่อยอ่านหรอก ดู YouTube เอา อันนี้ก็คู่มือของแกนเหมือนกัน ผมก็ไม่อ่านเหมือนกัน อันนี้ก็คือของเก็บของแกน นี่ข้างในก็จะเป็นถุงรีด อุ๊ยอุ๊ย อ่ะทุกคนผมเอาออกไปได้ โอเค เดี๋ยวเอาออกก่อน โอเค แล้วก็พับเก็บเหมือนเดิม โอเค หมด แล้วในกล่องก็มีการ์ด แล้วก็ มีของ รูบิก เฮ้ย เดี๋ยวผมจะ เอาไอ้พวกเนี้ย เก็บไว้ก่อนแล้วค่อยไปเก็บที่หลัง โอเค นี่คือพระเอกของกล่อง อ่ะ แล้วก็ต้องกด มันต้อง
เนี่ย พ่อ
ต้องกดใส่แรงไว้ที่แกน
อันนี้ที่เรา
แล้วมันก็ตรงนี้มันจะเป็นเปิด
ก่อน เราจะบอก นี่เราจะได้ครับนะ
ข้างในผมไม่รู้ว่าเขาวางเป็นยังไงมาก่อน โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้แกน สิบสองหน้าห้าเหลี่ยม มานับกันว่า สิบสองหน้าและห้าเหลี่ยมจริงไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเหลี่ยม โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองหน้าจริงนะครับทุกคน ก็อาจจะมีคนมานับ ส่วนกล่อง ก็ชะตากรรมเดียวกับพวกเมื่อกี้นะ ค่อยเก็บ โอเค ในนี้ก็อาจจะมีแม่เหล็ก นี่ มีแม่เหล็ก
มาอันนี้เสียงร้องเอง
มีแม่เหล็กเยอะ หมุนดีนะ หมุนดี แต่ผมรู้สึกว่าฝืดนิดหน่อย มันผิว ยู วี เนาะ นี่ ก็เมื่อกี้ผมก็เล่นไปแล้ว ผมอยากลองทำลายสถิติตัวเอง เดี๋ยวคราวนี้ ผมไปจับมาก่อนเลย แล้ว มาดูกันว่าเวลามันจะได้เท่าไหร่ ไป
เอาไปแล้ว
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวรูบิก Megaminx แล้วก็แก้ภายในคลิปเดียว โดยเจ้าหมอนี่อาจจะกวน หรือไม่ก็อาจจะ reset เวลาผมไปเลยนะ เข้าใจไหม ห้ามกวนโอเคไหม มา รูบิกอันนี้ก็คือแกน Megaminx ผิว ยู วี นะ ซึ่งก็ น่าจะเป็นรุ่นเดียวของแกนมั้งไม่รู้จำไม่ได้ เออข้างบนเนี่ยจะเป็นสีเทาหรือสีดำก็ได้ตามใจไปเลยเจ้าหมอนี่ก็กวนอยู่เล่ไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการจับเวลาแก้แล้ว เหมาะมึง โอเคครับเข้าเรื่องต่อ เดี๋ยวขอดูลูกนะครับ โอเคครับตอนนี้พร้อมเล่นแล้วครับ
จับได้
เอ้ยไอ้บ้านเอ้ย โอเคตอนนี้ขอเอาเจ้าหมอนี่ออกไปก่อน ไปก่อน โอเค สาม สองหนึ่งไปครับ อาจจะนานมากเลย โอ้ตอนนี้ทุกคนตอนนี้แล้วก็มีเจ้าหมอนี่กวน
เป็นเก้า
อันดับแรกเราก็ต้องทำรูปดาวก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้รูปดาวเสร็จแล้วครับเวลาน่าจะ ตกไปพอสมควรเลย อ่า คิดตอนนี้ก็ได้ฐานหนึ่ง
อืม โอ้เดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวเราไปข้างนอกก่อนที่พ่อจะทำจริง เอาลงมาเลยเนี่ย
แล้วสับ ไม่ใช่ไปพี่นะ
เออไปมันชาร์จได้เยอะแล้วไป เอาไปเก็บชาร์จข้างนอกดีกว่านะ
จะใกล้แล้ว
พี่ก็ถ่ายคลิปอยู่ไม่กวนเพื่อนไปเสียบชาร์จข้างนอก
ตอนนี้ได้ชั้นสองแล้วทุกคน ต่อไปก็เริ่มแก้ตรงนี้เลย ไม่รู้เรียกว่า โอเค ตอนนี้หาได้หนึ่งมุมแล้วทุกคน ตอนนี้เขาก็ทิ้งผมไปกันหมดเลยนะทุกคน ได้เวลาแก้
อยู่ข้างนอกก่อนพ่อบอกฟัง
เอ้ยจะไป ข้างไหนบ้าง
ห้ามกวนนะ
โอเคต่อไปก็ทำอีกหน้าหนึ่งแล้วครับ โอเคเจ้าหมอนี้มากวนอีกแล้วนะทุกคน เจ้าหมอนี่คือเจ้าภัยพิบัติระดับหมอลำ เจ้าสมาร์ท หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าสมูท
ไม่ได้จะ
คุมโต เออ หายไปไหนวะ อาหารสีเหลืองไม่เจอไอ้แบบระดับหมอลำได้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เฮ้ยจริงๆเนี่ยหาหาสีเหลืองไม่เจอสวยละ โอเคงั้นผมละเป็นหน้านี้ไปเลย เดี๋ยวมันก็เจอเองคุณภัยพิบัติระดับหมอลำ เจ้าหมอนั่นก็ได้ออกแล้วนะทุกคน ผมอาจจะจับผิดนิดนึง แต่ว่า ใช้บัตรระดับหมอลำได้เกิดขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้มันได้มาพร้อมอาวุธ
ไม่หิวไม่หิว เอาไปกินที่หลัง
สุดแกร่ง และสุดชายกำลัง จำได้ว่าอยู่แถวๆอ๋ออยู่นี่
พ่ออยากดูทีวี
เดี๋ยวเสียงกวนพี่เอามานี่ บอกไปเล่นของหนูข้างนอกนู่นไป
หมด ช้าก็รอ เจาะไฟช็อต
ฉันไม่แกะให้เธอ
ทำไม
เดี๋ยวให้แม่เธอแกะแล้วจบ
จะได้
เออ เออ
ก็ดูทีวีได้
ไม่ได้
ทำไม
เขาบอกว่าไม่เสียงกวนพี่แล้วก็ให้พี่เขาปิดนะ เอาไปกินข้างนอก อันนี้มันโมจิเนี่ยจะกินที่ไหนเธอไม่กินในเนี้ยเธอกินอันนู้น
โอเค เสร็จแล้ว เออ ก็จะได้ เอ้ย เอา เอา แบบระดับหมอลำได้กลับมาอีกรอบ โอเค แก้ได้อยู่ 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 ตอนนี้ผมขอเก็บมุมก่อนนะ ก็จะใช้เวลาเป็นพิเศษ เพราะผมอาจจะหามุมไม่เจอก็ได้ ใครๆตอนนี้คือขั้นตอนที่ง่าย และเสี่ยงความพลาดมากที่สุด เพราะผมเคยบิดผิดมาประมาณหนึ่งรอบ ใช่ ผมบิดผิดมาหนึ่งรอบ ฉีดตัวนี้ก็ได้นะ เคภัยพิบัติระดับหมอลำตอนนี้ได้ เอออพยพออกไปแล้วนะทุกคน
ข้างล่างมันเย็น
ผมอาจจะต้องใช้ตักช่วยนิดนึงนะ ว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ ต้องบิดเยอะพอสมควรเลย และถ้ามันผิดสักอย่างหนึ่งผม
อ้าว
ก็ต้องไปเริ่มใหม่
อะไร
ผมรู้
เรารู้เดี๋ยวเราก็กด
เอ อ ยังไงต่อ เออ กระสลงกระสลงกระสลง
ขอพี่จะใกล้เสร็จแล้ว
ลง หกนาที เย้
เสร็จแล้วเหรอ
ก็ได้
ไหนเอาเอามาหมุนให้ทุกคนดูดิ
นี่ครับ ของแกน
ถอยหน่อยถอยหน่อย เอ้ยประมาณนั้น
ข้างบนเป็นสีเทาเนาะ โอเค
อ่ะแถมแถมแถมไอ้สามคูณสามอยู่ไหน นี่อ่ะนี่อันนี้นี่อ่ะ
อันนั้นลูกฝืดครับ
ลูกเสือลูกลูกลูกลื่นอยู่ไหน
ไม่รู้ครับ อันนี้คือเวลาที่เราใช้ไปเนาะ อาจจะเห็นไม่ชัดหรือว่าอาจจะเห็นกับหัวหน่อยนะ
นี่อ่ะ
เออแต่ก็จะประมาณหกนาทีสามสิบแปดจุดเก้าศูนย์วินาที
แถมแถม
อันนี้ลูกฝืดมากเลยนะ
แถมลูกเปิดลูกที่เธอไปทำการแข่งขันมา แถมแถมอ่ะ
อันนี้ไม่ได้แข่งมา
เออแก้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 ลูกเปิดดิ
อันนี้ลูกฝืดนะ
ใช่
อ่ะความฝืดก็คือ ฝืด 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 ฝืดเท่าลูกยี่สิบสิบ เท่ากับตลาดเลย มาผมไม่ได้จับนาน เดี๋ยวผมขอหาเครื่องจับเวลา อ๋อ เจ้าสมาร์ท โอเค ตอนนี้ก็ได้แผ่นจับเวลาเรียบร้อย ซื้อที่ไปเอาจาก คนนี้มา โอเค ขอตั้งก่อนนะทุกคน ว่าตอนนี้ผมยังตั้งไว้ได้ โอเค ตั้งได้แล้ว ผมไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่เนาะ ผมจะตั้งไว้ประมาณนี้ เกนไม่ก็มิกผม เอ้ย What's up bro เดี๋ยวเราก็ให้ตากล้องจัดนิดนึงนะ ผมจะใส่ไว้ในกล่องนี่ อ่ะ
ต้อง
ไว้อย่างนี้ อันดับแรกขอรีเซ็ตเวลาก่อน
นี่นั่ง
โอเค อันดับแรกเราก็คือการดูลูกสิบห้าวิ โอเค ตอนนี้ผมดูลูกเสร็จแล้ว เออ ลูกพืชก็จะดูเร็วมากเลย อันมีเวลาดูลูกเพิ่ม สาม สอง หนึ่ง ไป
ลืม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 
อ๋อ อันนี้คือภัยพิบัติระดับหมอลำกับคนเล่นรูบิกเลยนะ ใครเล่นรูบิกก็จะรู้ว่าภัยพิบัติระดับหมอลำ ทำไมถึงตั้งชื่อว่าหมอลำ
ไปเตรียมข้าวไปกินข้าวไปเตรียมข้าวไปบอกแม่เตรียมข้าวไป
เพราะอันนี้เขาเรียกว่าหมอลำจริงๆนะทุกคน
เอาไปคิว
ไปเตรียมข้าวไป
เอาไปคิว
มีไอด้วย ผมก็ต้องน่าจะต้องทำการแก้ เอฟ ที แอล เพราะว่ามันเป็นลูกที่ฝืดและช้าที่สุด ในโลก ของผม โอ้ย โอ้โห บิดยังจะพังเลยทุกคน ถ้าบิดไปแล้วแล้วมันพังนี่คือ จบคลิปเลย ผมขอจบคลิปเลย โอ้ ตอนนี้ผ่านไปสี่สิบกว่าวิ ซึ่งตอนนี้ผมนะ ก็น่าจะเสร็จไป หนึ่งรอบแล้ว ตอนนี้เสร็จไปหนึ่งรอบจริงๆแล้ว แต่ตอนนี้คือเจ้าภัยพิบัติระดับหมอ หมอ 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 หมอโรงพยาบาล ไม่รู้จะเล่นมุกอะไรแล้ว โอเค ตอนนี้ผมเพิ่งได้ฐานสองกับ หนึ่งนาทีที่ผมควรจะ เล่นได้จบไปแล้วประมาณหนึ่งลูกจะครึ่ง
ผมดูสูตรก่อน
เออ เออ ผมเล่นเสร็จกล้ามเนื้อผมขึ้นไหมเนี่ย ผมจะกลายเป็นคนยกน้ำหนักได้เลยทุกคน เขาบอกว่ารูบิกตลาดสิบ
S I
สิบห้า บาทเนี่ย
I O
มันทนทาน
R O S
แต่ไม่ทนทานเท่า
I O E
มือคนไม่ชอบรูบิก
R O E
เพราะเพราะ เพราะ เพราะเขาโยนไม่เป็นไง เออจะให้เขาทำไง
I R I R
โอ้ มันบิดกลางไม่ได้เลย
E What to say I
แต่ก็บิดได้อยู่ ภัยพิบัติระดับหมอลำ
Good luck.
เออ ขึ้นปัดลงปัดลงปัดลง เออ
อยากเล่น
โอเคผมขอไปทำยาแก้นวดก่อน
iPad อยากเล่น iPad
โอเคนี่ครับ
อยากเล่น
คือลูกที่เต็มกับเมกะมิกที่เต็มเนาะ
อยากเล่นอยากเล่น อยากเล่น เล่น iPad
นี่ของเกณฑ์ด้วยไม่รู้จะซื้อทำไม
ดู iPad
ไปกินข้าว
นี่เวลาก็ประมาณ สองนาทีสองวิ ซึ่ง ผมทำไปได้ประมาณ สี่ครั้งแล้วทุกคน
ไปเล่นมา
อ๋อแล้วก็เจ้านุ่นก็แย่งที่จับเวลาลงไปแล้วทุกคน สำหรับวันนี้ขอกราบ
ไม่อยากเล่นมาคะ
แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามนะครับ วันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ดูสินค้าดีกว่า